ขณะนี้เป็นเวลา 17:38 นาทีครับ สวัสดีทักทายยามเย็นวันศุกร์ครับทุกคน วันแห่งความสุข วันนี้มาสแตนบายงานแถวนวลจันทร์ครับ ซอยนวลจันทร์ วัดนวลจันทร์หรือวัดบางขวดนะครับ ถนนนวลจันทร์ครับ สแตนบายงาน วันศุกร์วันศุกร์วันแห่งความสุขครับ ส่งเจ้านายลงแล้วหมู่บ้านข้างใน ไปหาอะไรกินครับ รอต่อไป หาข้าวกินก่อนดีกว่าครับ 5:30แล้ว ซอยนวลจันทร์ครับผม เข้ามาจากเลียบด่วนรามอินทราตรงหัวมุมตลาดหัวมุมรามอินทรานะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาผ่านวัดนวลจันทร์เข้ามา หรือว่าวัดบางขวด เราก็จะเข้ามาตรงนี้อยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านคาซ่าซิตี้ ซอยนวลจันทร์เส้นนี้ก็ทะลุออกไป ก็จะทะลุออกเส้น รัชดารามอินทราเส้นตัดใหม่ ที่วิ่งจากเกษตรนวมินทร์ข้ามไป มีนบุรี แฟชั่นไอแลนด์ ย่านนั้นนะครับ นวลจันทร์นวลจันทร์โอเคไปหาข้าวกินกันครับ หน้าหมู่บ้านครับฝั่งตรงข้ามคือหมู่บ้านคาซ่าซิตี้ นี่คือซอยนวลจันทร์ครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปก็มีทางแยกออกไปได้นะมีร้านข้าวมันไก่ตรงนี้ยังอยู่ไหม พัทราวิลล่านะครับ บ้านพัทราวิลล่า5นวลจันทร์ ร้านข้าวมันไก่ตรงนี้อ้าวปิดแล้ว ข้าวมันไก่ร้านนี้ปิดแล้วไปหาร้านอื่นกินแล้วครับมีอะไรกินไหมแถวนี้ มีอะไรถูกๆกินไหมซอยนวลจันทร์ วันนี้พามาเดิน ซอยนวลจันทร์ครับผม หาของกินหน่อย มีร้านอะไรบ้างมีก๋วยเตี๋ยวบะหมี่บ้างไหมแถวนี้ มารอเจ้านายครับส่งเจ้านายลงละหมู่บ้านพัทราวิลล่า นวลจันทร์58ครับ หลังคาแดงๆคือวัดนวลจันทร์ครับ วัดนวลจันทร์หรือวัดบางขวด ร้านหน้ายอดผักสุกี้แห้งน้ำมีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอ้อมีตรงนี้มี ร้านนานๆจะโผล่มาแถวนี้ทีเป็นคนแปลกหน้าครับ ร้านนี้มีครับ แชมเลย ผัดผงกะหรี่แกงอ่อมหมูข้าวผัด ไส้ตันทอดกระเทียม น่าจะได้อยู่นะร้านส้มตำแม่ลำยองอาหารไทยอีสาน ร้านนี้น่าจะ ส้มตำปูม้าข้าว น่าจะได้อยู่ร้านนี้ดีกว่าครับกินข้าวอยู่ กินข้าวร้านนี้ร้านส้มตำแม่ลำยองแจ่มเลยครับเจอร้าน ส้มตำแม่ลำยองครับผม ซอยนวลจันทร์ข้างวัดนวลจันทร์ให้เลยวัดนวลจันทร์มาหน่อยนึงครับ แก้วแก้วโอ้โหเมนูเยอะเลย เราคงไม่สั่งอะไรขนาดนั้นมาคนเดียว กับข้าวก็เยอะมากครับ โอ้หมูย่าง หาข้าวกินได้แล้วเจอร้านถูกใจพอดีเลย ซอยนวลจันทร์ครับ มื้อเย็นครับทุกคนจานยังใหญ่ กะเพราทะเล อร่อยอร่อย เป็นร้านอาหารอีสานนะครับร้านลาบแต่ว่าก็มีอาหารจานเดียว อร่อย ให้เยอะมากเลย ต้องรีบ มาเรื่อยน้องวึงกินข้าว ไปบ้านไม่ยากมัวแต่เล่นโทรศัพท์โดนแน่ กีฬาขึ้นเวทีป่ะ รีบกินรีบเก็บรีบไปครับ นะ รีบกินรีบไป กินแล้วก็ไป ต้องไปสแตนบายรอที่รถ เพราะว่า รถจอดอยู่ในหมู่บ้านผมมัวมาเอื้อระเหยอย่างนี้ไม่ได้ นะครับผม รีบกินรีบไป สวัสดีทุกท่านนะครับ รถติดรถติด เข้าหมู่บ้านกัน ไปรอที่รถครับ กินข้าวเสร็จแล้วก็ไปรอที่รถแล้วกัน ก็ส่งงานสักครึ่งชั่วโมงครับตอนนี้6 โมงแล้ว 6:05 สวัสดีคุณติ๋มครับ สวัสดีครับคุณติ๋ม ตอนนี้ 6:05 โอ้ผมบันทึกวิดีโออยู่นี่หว่า ลืมไป เดี๋ยวขออนุญาตหยุดบันทึกคลิปก่อนครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเมื่อกี้นั่งกินข้าวอยู่แล้วก็บันทึกคลิปวิดีโอไปด้วย มาสแตนบายงานเดี๋ยวหยุดบันทึกคลิปก่อนครับ กินข้าวเสร็จแล้วก็มารอ วิวสระว่ายน้ำของหมู่บ้านครับผม ตอนนี้โอ้ ดอกจำปา จำปาลาว บ้านน้องหวึงเรียกจำปาใช่ไหม สวยจังเลย สวยมาก หอมอ่อนๆด้วยนะ กลิ่นหอมอ่อนๆด้วย กลิ่นหอมอ่อนๆครับดอกจำปา จำปาลาวบ้านผมเรียก จำปานะ บ้านผมเรียกจำปา อันนี้ห้องน้ำของสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำของหมู่บ้านครับ มีดอกจำปาอยู่ริมสระว่ายน้ำ น่าเล่นน้ำนะ สวยนะ หอมด้วย หอมอ่อนๆ หอมอ่อนๆอยู่สระว่ายน้ำครับโอ้ โดดลงน้ำดีไหมเนี่ย <laughs> โดดน้ำเลย <laughs> บรรยากาศดี สวัสดีครับผม <laughs> พี่จวบไม่มาเหรอเนี่ย
เดี๋ยวกำลังมาเปลี่ยน
อ๋อกำลังมาเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่เพราะลาสงกรานต์ยาว
อ๋อลาสงกรานต์เลย <laughs> พี่จวบลาสงกรานต์ยาว <laughs> ผมก็เพิ่งกลับมาเมื่อวานเนี่ยสงกรานต์ ระวังเป็นภูมิแพ้ดอกจำปาเด้อเลย <laughs> โอเค บันทึกคลิปไว้แค่นี้ เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปก่อนครับ มาสแตนบายงานที่ซอยนวลจันทร์ครับผม บันทึกคลิปไว้ ส่งเจ้านายลงไปกินข้าวออกมาแล้ว ไลฟ์สดให้เพื่อนๆชมบรรยากาศแล้วกัน โอเค แสงยามเย็นๆแบบนี้จะเป็นยังไง สระว่ายน้ำเปิดน้ำนะครับ เพื่อให้น้ำมันมีความเคลื่อนไหวนะครับ สระว่ายน้ำหมู่บ้าน ดอกจำปาริมสระสวยมาก หอมอ่อนๆด้วยนะครับ โอเคครับผม วันนี้สแตนบายงานที่ซอยนวลจันทร์ครับ